เคยได้ยินกันไหมคะว่าเลี้ยงแมวสีนี้หรือสีนี้ สีนี้ สีนี้ สีไหนก็ตาม ถ้าเลี้ยงแมวสีนั้นแล้วจะโชคดี หรืออีกคำกล่าวหนึ่งนะคะคือ ถ้าหากเจอแมวดำวิ่งผ่านหน้าบ้าน วิ่งตัดหน้าเรา แปลว่าจะเจอกับโชคร้าย วันนี้นะคะจึงอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับความหมายสีของน้องแมวที่ไม่ได้มีแค่ความน่ารัก แต่แฝงไปด้วยพลังบางอย่าง ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ตามความเชื่อไทยนะคะ แบบโบราณดั้งเดิมที่เคยเล่าต่อกันมานะคะ สีขนของน้องแมวมีความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะ ขอยกตัวอย่างสีของน้องแมวที่เราพบเห็นกันได้บ่อยๆแล้วกันนะคะ แมวสีดำในบางความเชื่อนะคะ ที่เคยได้ยินกันมาว่าแมวสีดำเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย ความไม่ดี หรือความน่ากลัวใดๆ แต่กลับกันค่ะ ตามตำราไทยโบราณ แมวดำนะคะ คือเป็นแมวที่ช่วยกันสิ่งชั่วร้าย คนโบราณนะคะ จึงเชื่อว่าแมวดำช่วยกันผี ไล่ผี ปัดเป่าสิ่งไม่ดี และยังเสริมอำนาจบารมีให้กับคนเลี้ยงได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแมวสีขาวค่ะ แมวสีขาวนะคะ เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ ความเมตตา ความน่ารัก เชื่อว่ามีแต่คนจะรักและคนเมตตาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแมวสามสีค่ะ แมวสามสีนะคะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าส่วนใหญ่น้องแมวสามสีจะเป็นเพศเมียค่ะ และมีความเชื่อนะคะว่าเป็นแมวที่เรียกทรัพย์ กวักทรัพย์ ไม่หยุดไม่หย่อน โชคดีสุดๆเลยค่ะ ต่อมานะคะคือแมวสีส้มค่ะ แมวสีส้มนะคะ ที่เราเห็นกันว่าน้องดื้อน้องซนมากๆ แต่น้องเสริมโชคลาภเสริมเสน่ห์ให้กับเจ้าของ เจรจาอะไรก็สำเร็จค่ะ และสุดท้ายค่ะคือแมวลายสลิดค่ะ หรือเรียกกันอีกแบบนึงก็เรียกว่าแมวลายเสือก็ได้นะคะ น้องนะคะเป็นตัวแทนของความสงบสุข ป้องกันภัยอันตราย ทำให้ผู้อาศัยนั้นมีแต่ความสงบสุขค่ะ แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แบบ 100% นะคะ แต่ในความเชื่อเหล่านี้สามารถสร้างความสุขให้กับคนเลี้ยงได้ด้วยค่ะ น้องแมวทุกตัวนะคะ มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองค่ะ และแท้จริงแล้วความมงคลนะคะไม่ได้อยู่ที่สี แต่อาจจะอยู่ที่ใจเราค่ะ ถ้าเรารักน้องแมว ให้ข้าว ให้อาหาร ให้ความเมตตา ไม่แน่นะคะว่าน้องแมวตัวนั้นจะกลายเป็นสิ่งเล็กๆที่น่ารักที่เข้ามาเติมเต็มให้กับเราค่ะ และถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตเรากำลังขาดอะไรไปบางอย่าง ลองเปิดใจให้แมวสักตัวหนึ่งนะคะ เพราะบางทีคนที่อยู่ข้างๆเรา เงียบๆ ไม่พูดไม่จาอะไร อาจจะไม่ใช่คนค่ะ อาจจะเป็นแมวตัวหนึ่งที่เฝ้ามองเราตลอดเวลา แล้วบอกว่า นุช เทอาหารให้หน่อย ค่ะ และบอกว่าถึงโลกจะโหดร้ายแค่ไหน เราก็จะอยู่กับเธอนะ และสุดท้ายนี้ความโชคดีที่มาในรูปแบบของขนฟูฟู ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ